โอ้ยกลับพบในอีกเช่นเคย EP 2ริมทางปาร์ตี้ หมูกระทะริมทางปาร์ตี้นะครับ มาพบ EP 2เรามาร้านเดิมนะครับ โอ้โหเที่ยวอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมชื่อช่องเดชานรัตพลนะครับ โอเคนี่นะครับกดไลค์ด้วยนะครับ นี่นะครับ EP 2นะครับ เรามานะครับนี่นะครับ ก็เป็นในร้านก็ยังปกติอยู่เหมือนเดิม เพราะเมื่อ EP 1 EP ก่อนเราก็ได้เข้า มารอบแรกแล้วนะครับ ถ้าผู้ชมเห็นว่าอะไรอัปเดต เยอะ กรุณาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอะไรอัปเดตนะครับ เราจะนั่งนี้เหรอ เดี๋ยวผมก็เดินหาโต๊ะนะครับ นี่นะครับพยานากาศในร้านนะครับ โอเคนี่นะครับ เราจะนั่งโต๊ะสองเตานะครับ แต่เราก็จะไปเตรียมเมนูอันดับแรกนะครับ ไป แล้วจะเตรียมตัวไปหาเมนูอันดับแรกกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ก็ผมจะหยิบปูอัดนะครับ อันนี้3เอาอันนี้ด้วย กินอันนี้ด้วย นะผมบอกว่าเอาปูอัดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปหยิบไปอื่นสองเตามาจัดเลยนะครับ เราก็ตั้งอันนี้กันก่อนนะกำลังหิวซูชิเลยไปเอากัน ไป ซูชิเราจะเริ่มหยิบใส่จานเลยนะปิ้งปิ้งปิ้ง ปิ้งไปกันเลยนะครับ ต่อไปเราจะไปเอาข้าวผัดนะครับ จะไปหยิบข้าวผัดจะไปหยิบข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดไปกัน หยิบกันข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดไปกันเลยนะครับคลิปหน้าผมก็เจอกันก่อนนะครับก็เจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้ผมขอลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย